การเสียเวลามากก็เป็นกลุ่ม ถัดมากลุ่มที่5พระวันชัยจิระวุฒโธอายุ41ปีพรรษาที่4วัดประตูน้ำท่าไข่ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราอันนี้มาพูดหัวข้ออบายมุข6นะฮะพร้อมแล้วก็นิมนต์ครับ สับสนนิดหน่อย
เป็นมนุษย์ เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ขอนอบน้อมคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระยสงฆ์ ขอถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์การพัทธิกะธัมโม เลขานุการศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกว่าที่พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ 49 ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยที่เคารพรัก ขอเจริญพรเจริญสุขเจริญธรรม บรรดาศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทผู้สนใจใคร่ในธรรมปฏิบัติ โอกาสนี้อาตมภาพจะมาปรารภธรรม ตามหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมภาษาถะ คือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป มี สมาธิอันเป็นจิตที่ตั้งมั่น มีวิริยะคือความเพียร มีปัญญาคือความรอบรู้ และมีสติระลึกได้การที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มาที่วัดแห่งนี้ ก็เพื่อที่จะมาประพฤติและปฏิบัติธรรม เพื่อขวนขวาย ในเหตุของการดับทุกข์ ซึ่ง โยมญาติโยมทั้งหลาย ที่มาบวชมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ ก็เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจของตนเองให้สูงขึ้น เพื่อที่ต้องการที่ออกจากกองทุกข์ เพื่อจะให้พ้นจาก วัฏฏะสงสารและอบายภูมิ เหตุที่มนุษย์ของเรานั้น ได้หลงและเพลิดเพลินอยู่ในโลกี นั่นคือเหตุแห่งความชิบหาย นั่นคืออบายมุข อบายมุขนั้น แยกได้ออกเป็นสองส่วนคืออบาย แปลว่าความเสื่อมความชิบหายหรือความพินาศ คำว่ามุขนั้นแปลว่าช่องทางหน้า รวมกันเป็น อบายมุข คือเหตุเครื่องแห่งความชิบหาย หรือผีร้าย6ตัว ซึ่ง มีอะไรบ้างนั้น ผีร้ายตัวที่1ชอบดื่มสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีร้ายตัวที่2ชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมีย ผีร้ายตัวที่3ชอบเที่ยว ดูการละเล่นไม่ละเว้นปลาขับละครโขน ผีร้ายตัวที่4ชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลซิน ผีร้ายตัวที่5ชอบคบ คนชั่ว มั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีร้ายตัวที่6เกียจค้านการทำกิน มีทั้งสิ้น6ผีอัปรีเอย ดังญาติโยมจะเห็นแล้วว่าคำว่าผีร้ายนั้น ดูแล้วมันก็เป็นที่สิ่งที่น่ากลัว ถ้ายิ่งได้เข้าไปสิงในจิตใจใครแล้ว ย่อมต้องนำมาซึ่งความเสื่อม แห่งตนเองและครอบครัว ผีร้ายตัวที่หนึ่งนั้น ดื่มสุราเป็นอาจิน ไม่ละเว้นแม้แต่กระทั่งวันโกนหรือวันพระ เย็นกินเช้าถอนเป็นว่าเวลาเป็นว่าเล่น มีเพื่อนมีฝูงก็ชวนกันกิน ซ้ำร้ายหนาเก่าไม่มีเงินก็เบียดเบียน พ่อแม่ลูกเมีย ไม่ได้ดังใจก็ทุบตี ด่าทอพ่อแม่ การดื่มสุรานั้น ก่อให้เกิดโทษอย่างมากมาย โทษของตัวเองนั้น ก็จะทำให้สติปัญญาถดถอยลง ทำให้ตัวเองนั้นเกิดโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ หรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากพิษสุรา หรือแม้กระทั่งถูกตีเตียน จากคนรอบข้าง ทำให้ลูกเมีย ต้องได้รับความทุกข์ ด้วยการเสียทรัพย์ไม่มีทรัพย์พอใช้จ่ายในบ้าน ถูกชาวบ้านตรีหน้าว่ามีสามีเป็นคนขี้เมา ลูกๆถูกเพื่อนล้อว่ามีพ่อ เป็นนักเลงเหล้า พ่อแม่ ถูกประณามว่า เลี้ยงลูกไม่ดี เป็นคนสำมะเลเทเมา นี่คือเหตุ แห่งการดื่มสุรา ผีร้ายตัวที่สอง เที่ยวยามวิกาล เป็นคนที่ไม่รักตัวเอง และไม่รักษาทรัพย์ และไม่รักลูกเมียที่คอยอยู่ทางบ้าน เพราะการที่เราออกไปเที่ยวเล่นนั้น ต้องทำให้บุคคลที่รักเรานั้นเป็นห่วง แต่คนที่ออกไปเที่ยวในยามวิกาลนั้น จะไม่สนใจคนข้างหลัง หรือแม้แต่ตัวเอง เพราะการเที่ยวยามวิกาลนั้น มันเป็นช่องทางของ นักย่องเบาหรือโจรกรรม ซึ่งออกหากินตอนกลางคืน ซึ่งบุคคลปกติ หรือคนทั่วไปนั้น จะไม่ออกเที่ยวในยามวิกาล เพราะเป็นช่องทางในการให้คนติฉินนินทาได้ว่า กลับบ้านดึกดื่นนี้ อาจจะไปลักเล็กขโมยน้อย ถูกใส่ความ ว่าเป็นโจร ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขาว่า ก็ต้อง ทำความลำบากให้ตัวเองต้องชดใช้กรรมนั้น ผีร้ายตัวที่สาม เที่ยวดูการละเล่น ดังจะเห็นว่าทุกวันนี้ โลกเรานั้นเป็นโลกาภิวัตน์ มีทั้งเทคโนโลยีและสื่อต่างๆมากมาย การที่คนเรานั้น จะลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในโลกีนั้น ก็ไม่น่าแปลกใจเลย เพราะการที่ผีร้ายตัวนี้ อยู่ในจิตใจของคนนั้น เพราะมีสิ่งยั่วยุต่างๆนานา มีคอนเสิร์ตที่ไหน มีงานบรรเลงเพลงที่ไหน ย่อมไปที่นั่น มักจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท ชกต่อยกัน นี่คือเหตุ ของการเที่ยวดูการละเล่น ผีร้ายตัวที่สี่ เล่นการพนัน คนเรานั้น เมื่อถึงยามวิกาลหรือช่วงโควิดนี้ ต่างคนต่างหาโอกาส ช่องทางในการทำหากิน ด้วยการเสี่ยงโชค หรือการเล่นไพ่เล่นการพนันต่างๆ ทำให้เสียทรัพย์สิน ทำให้บ้านแตกสลายขาด ผีร้ายตัวที่ห้า คบคนชั่วเป็นมิตร นี่คือการคบเพื่อน คบเพื่อนสุราก็ดื่มสุราด้วยกันเพื่อคบเพื่อนเล่นการพนันก็เล่นการพนันด้วยกัน คบเพื่อนเช่นไร ย่อมเป็นเช่นนั้น ผีร้ายตัวที่หกเกียจคร้านการทำกิน นี่มักจะอ้างข้ออ้างต่างๆนานา มีโควิดมาบ้างละ วันนี้ไม่สบายบ้างละ วันนี้ปวดท้องบ้างละ หาเหตุผลต่างๆเพื่อที่ต้องให้ตัวเองไม่ต้องการไปทำงาน อันเป็นการ ไม่มีค่าใช้จ่ายภายในบ้านนี้ อาตมาภาพ ก็ได้บรรยายผีร้ายทั้ง6ตัวนี้มาพอเป็นสังเขปพอเป็นแนวทางให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้เอาไปประพฤติและปฏิบัติ สุดท้ายแห่งการปาฐกถาธรรม ในครั้งนี้ อาตมาภาพ ขออาราธนาบารมี คุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์ คุณของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เราเคารพนับถือตลอดจนบารมีท่านของญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ จงมาเป็นตบะเป็นพระเป็นพระปัจจัย เป็นผลบุญนำส่งให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ยั่งยืน งานอยู่ในร่มเงาของพระบรมพระพุทธศาสนา หากยังเวียนว่ายตายเกิดก็ขอให้ได้จตุพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณสารสมบัติ โดยทุกท่านเทอญ
สาธุอันนี้ก็คือนะกลุ่มที่5นะพระวันชัยจิรวุฒโธนะ